สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำหน้ากุ้ง ไส้กุ้ง หรือมะพร้าวผัดกุ้งค่ะ ไว้ทานกับข้าวเหนียวมูนหรือจะทำหน้าขนมเบื้อง หรือจะทำไส้ข้าวเหนียวปิ้งก็ได้นะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมตัวแรกก็จะเป็นกุ้งสดบดละเอียดค่ะ ใช้กุ้งตัวเล็กบดทั้งเปลือกค่ะ หรือถ้าใครหาไม่ได้ก็ใช้เนื้อกุ้งบดละเอียดได้ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บค่ะ มะพร้าวทึนทึกขูดละเอียดค่ะ น้ำตาลทรายขาว ใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ เกลือ พริกไทยป่นค่ะ พริกไทยนำมาบดให้ละเอียดประมาณนี้นะคะ และสุดท้ายก็เป็นสีส้มค่ะ ให้ใช้สีส้มแสดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำค่ะ นำพริกไทยที่เราบดเตรียมไว้ค่ะ มาผัดให้หอมค่ะ โดยใช้ไฟเบาในการผัดนะคะ เพราะจะใช้ไฟแรงเกินเนี่ย พริกไทยจะไหม้ค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ น้ำตาลทรายขาวและเกลือค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันเล็กน้อย หลังจากนั้นก็เติมกุ้งที่เราบดเตรียมไว้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจนทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะ เมื่อทุกอย่างละลายเข้ากันดีแบบนี้ เราก็นำสีผสมอาหารนะคะ ใส่ลงไปเลย โดยใส่ลงไปทีละน้อยๆนะคะ แล้วก็ดูสีค่ะ ถ้าสีออกมาเป็นสีส้มอ่อนๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินสีจะแดงเกินดูไม่น่าทานค่ะ หลังจากนั้นก็เติมมะพร้าว แล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอยที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดให้เข้ากันค่ะ ให้เราผัดต่อไปเรื่อยๆ จนมะพร้าวแห้งได้ที่ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ตั้งพักไว้ให้เย็นเพื่อรอทานกับข้าวเหนียวมูนแสนอร่อยได้เลยค่ะ ส่วนความหวานความเค็มปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ รสชาติของหน้ากุ้งจะออกหวานๆเค็มๆ แล้วก็มันมะพร้าวค่ะ เมื่อตั้งพักไว้ให้เย็น ตัวมะพร้าวจะไม่จับตัวกันเป็นเกล็ดน้ำตาลค่ะ จึงจะทานกับข้าวเหนียวมูนอร่อย ลองไปทำกันดูค่ะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ